สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับ นิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับตอนนี้ก็มาถึงบทที่ 9 แล้วนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วในบทที่ 8 ก็คือเกริ่นถึง
指缝中的光点燃了梦魇，
ที่โรงเรียนเจี้ยนนานนะครับว่า
一路赤焰为谁编织一梦
มีสวินเอ๋ออยู่ที่โรงเรียนรอคอย
三
เซียวเหยียนของเรากลับไปอยู่นะครับ
跟蓝天的风纵横了尘缘，
เรื่องต่อไปจะเป็นยังไงเราไปติดตามรับฟังในบทที่ 9 ได้เลยนะครับ
虚伪体暖后的。
บทที่ 9 ทุ่งราบใหญ่เฮยอี้ แดนอนันตกาล ตั้งอยู่บนเขตพื้นที่ไร้อารยธรรมนอกอาณาเขตสถานศึกษาเจียนหนานแม้คนส่วนใหญ่บนมหาพิภพต่างพากันรู้สึกค้างคาใจว่าเหตุไฉนด้านนอกของสถานศึกษาเจียนหนาน ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งนี้ จึงมีดินแดนอันวุ่นวายที่ขัดกับบรรยากาศของสถานศึกษาเช่นนี้ดำรงอยู่ แต่อย่างไรก็ตามการดำรงอยู่ก็คือสัจธรรมแม้ผ่านการกดกำราบทุกรูปแบบในหลายปีนี้แดนอนันตการกลับยังคงแผ่อิทธิพลไม่หยุดยั้งด้วยระดับความเร็วชวนตะลึง และคุณสมบัติพิเศษที่เหมือนแมลงสาบตีไม่ตายของมันทำให้องค์กรต่างๆที่ต้องการปราบปรามดินแดนแถบนี้รู้สึกไร้เรี่ยวแรง แดนอันธการกินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและแทบเป็นกลายเป็นอาณาจักรเล็กๆอาณาจักรหนึ่งหลังการแผ่ขยายในหลายปีที่ผ่านมา ทว่าสิ่งเดียวที่แตกต่างจากจักรวรรดิอื่นก็คือจักรวรรดิอื่นมีผู้นำสูงสุดแต่ในอาณาจักรนี้ทุกกลุ่มอิทธิพลกลับรบราฆ่าฟันกันไม่หยุดเพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายตน ทำให้แดนอันธการยุ่งเหยิงวุ่นวายเหมือนเม็ดทรายกระจายเกลื่อนแต่ก็เพราะเหตุนี้แดนอันธการจึงสามารถเข้มแข็งขึ้นทุกวันบนใจกลางมหาพิภพไม่เช่นนั้น เกรงว่าคงไม่มีองค์กรอิทธิพลใดนิ่งดูดายปล่อยให้ดินแดนพิเศษที่เปลี่ยนพลังทำลายล้างแห่งนี้ขยายตัวอย่างรวดเร็วจนกระทั่งกลายเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขา แม้แดนอันธการจะยุ่งเหยิงจนเกิดขึ้นจนขึ้นชื่อในมหาพิภพแต่ของพิเศษเช่นเคล็ดวิชาทักษะยุทธและโอสถระดับสูงแต่ละชนิดที่หลั่งไหลออกจากที่นี่กลับเรียกความสนใจผู้แก่งกล้าบนมหาพิภพได้อย่างดี เพราะไม่ว่าอย่างไรของเหล่านี้ก็คือสิ่งพวกที่พวกเขาล้วนจับจ้องตาเป็นมันหากได้รับเคล็ดวิชาที่ระดับสูงกว่าเคล็ดวิชาที่ตนฝึกอยู่ก็จะสามารถทำให้พวกเขาเข้าใกล้เส้นทางผู้แข็งแกร่งเร็วยิ่งขึ้น เสน่ห์ดึงดูดเช่นนี้เรียกได้ว่าฉกาจฉกรรจ์สำหรับผู้แก่งกล้าเหล่านั้นเลยทีเดียว ดังนั้น แดนอันธการจึงเหมือนหลุมไร้ก้นที่ดำมืดหลุมหนึ่งสมบัติล้ำค่านับไม่ถ้วนล้วนไหลเข้าพื้นที่แถบนี้สารพัดช่องทาง จากนั้นเปิดประมูลในราคาสูงลิบ ให้คนนับไม่ถ้วนประชันแข่งขันกัน องค์กรลึกลับที่ปรากฏขึ้นกระทันหันทำให้จิตใจเซี่ยวเหยียนซึ่งเดิมทีผ่อนคลายอยู่แล้วกลับมาเครียดเกร็งอีกหนึ่งรอบ แม้เวลานี้เขายังไม่เคยถูกองค์กรลึกลับนั่นพบเห็นร่องรอยอย่างแม่นยำแต่เมื่อใดที่นึกถึงว่า กระทั่งผู้เก่งกล้าอย่างเย่าเหลายังถูกพวกนั้นบีบคั้นจนไม่กล้าปรากฏตัวตามใจเซี่ยวเหยียนก็ทำให้รู้สึกเย็นวาบอย่างมีหนามตำหลัง ภายใต้ความเหน็บหนาวที่ปกคลุมจิตใจอยู่นี้เซี่ยวเหยียนตระหนักชัดที่สุดสำหรับตนแล้วชีวิตอันแสนสงบคือความเพ้อฝันโดยแท้จริง ภาระที่เขาแบกรับช่างล้นเหลือ ไม่ว่าเรื่องราวการหายตัวของท่านพ่อการไล่ล่าสังหารเย่าเหลาขององค์กรลึกลับ ปริศนาแต่ละข้อเหมือนความมืดดำประดังเข้ามาทำให้เซี่ยวเหยียนไม่กล้าแบ่งแยกสมาธิไปคิดเรื่องอื่นหรือพักผ่อนอันใดอีก ใครจะไขปริศนาเหล่านี้เขาจำเป็นต้องมีพลังฝีมือที่แข็งแกร่งและเซี่ยวเหยียนตระหนักดีที่มาพลังแห่งฝีมือของเขาหาไม่ใช่การฝึกทั่วไปแต่เป็นไฟวิเศษอันมหัศจรรย์ที่ดำรงอยู่ในห้วงพสุธาอากาศเหล่านั้น แม้การกระทำเช่นนั้นจะสุ่มเสี่ยงและบ้าระห่ำแต่สำหรับเซี่ยวเหยียนที่มีเคล็ดวิชาเผาไหม้นี่คือทางลัดที่จะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งกล้าอย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อเร่งรัดพลังฝีมือของตนให้รุดหน้าโดยไวจะได้มีพละกำลังต้านทานในยามที่องค์กรลึกลับนั่นบุกเข้ามาถึงที่ เซี่ยวเหยียนจำเป็นจะต้องได้เพลิงหฤทัยดาวตกของสถานศึกษาเจียนหนานมาไว้ในมือได้โดยเร็ว ชีวิตต้องรีบเร่งอีกแล้ว เหนือนภามืดครึ้มเงาร่างของเซี่ยวเหยียนบินโฉบวูบวาบเขาก้มมองดูต้นไม้ที่พุ่งถอยหลังอย่างรวดเร็ว แวบหนึ่งก่อนพึมพำด้วยรอยยิ้มคืน ตั้งแต่วันที่เย่าเหลาบอกว่าเล่าเรื่องราวขององค์กรลึกลับนั่นเซี่ยวเหยียนล้มเลิกความคิดจะเที่ยวเล่นระหว่างทางไปสถานศึกษาเจียนหนานแต่กางปีกเมฆม่วงทันทีที่วาราตรีไม่มีพักมุ่งหน้าแดนอันธการตามเส้นทางที่ระบุไว้บนแผนที่ แดนอันธการ ห่างจากจักรวรรดิเจียนหมาไกลโพ้นระหว่างนั้นยังต้องผ่านแคว้นเล็กๆอีกหลายแคว้นค่อยบรรลุถึงชายแดนขอบแดนอันธการ ระยะทางที่ไกลลิบเช่นนี้หากเดินเท้าหรือนั่งรถม้าไม่มี3 เดือน 5 เดือนหรือครึ่งปีคงยากจะไปถึง หนำซ้ำนี่ยังเป็นกรณีที่ระหว่างทางปราศจากอุปสรรคด้วย เพราะในแว่นแคว้นเล็กๆเหล่านี้ไม่มีทางผาสุกร่มเย็นเฉกเช่นในจักรวรรดิเจียนมาเป็นแน่ ด้วยสาเหตุนานาประการเช่น ภูมิประเทศหรือแสนยานุภาพแว่นแคว้นเหล่านี้จึงรบพุ่งกันแทบทุกวันทหารรับจ้างแต่ละกลุ่มต่อสู้ชุลมุนเพื่อแย่งชิงผลประโยชน์หนำซ้ำวันดีคืนดีเงินไม่พอใช้ทหารรับจ้างเหล่านี้ยังลุกขึ้นมาแปลงร่างเป็นโจรป่าขบวนพ่อค้าวานิชถูกพวกมันเห็นเข้าหากการคุ้มกันไม่ดีพอเกรงว่าทั้งทรัพย์สินและสตรีล้วนจะถูกปล้นชิงไม่เหลือกลายเป็นโศกนาฏกรรมในที่สุด เซี่ยวเหยียนใช้ปีกเมฆม่วงเดินทาง แม้สิ้นเปลืองปราณยุทธค่อนข้างมากแต่ดีที่มีโอสถฟื้นฟูปราณซึ่งตุนไว้ล่วงหน้าบวกกับเคล็ดวิชาเผาไหม้ที่วิวัฒนาการถึงชั้นนิลขั้นกลางภายใต้แรงหนุนของสองสิ่งนี้เซี่ยวเหยียนจึงพอจะประคับประคองการบินระยะไกลได้เพียงแต่ 2-3 วันเขาต้องลงพื้นดินเพื่อฝึกยานขั้นสูงนาน1 วันต่อครั้งเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่เกือบด้านชาและความสดชื่นหลังการบินเป็นเวลานาน พอเร่งเดินทางสุดชีวิตดังนั้นเวลาแค่10 กว่าวันแดนอันธการซึ่งเดิมทีต้องใช้เวลาครึ่งปีหรือมากกว่านั้นจึงสามารถบรรลุก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเซี่ยวเหยียนแล้ว เซี่ยวเหยียนใช้ปีกเมฆม่วง เหินบินอยู่ราว10 วันเทือกเขาเบื้องล่างที่ทอดยาวต่อเนื่องพลันเปลี่ยนเป็นเว้นหักเขาแปลกใจเล็กน้อยก่อนเงยหน้าขึ้นสายตากวาดไปไกลๆ ที่สุดสายตาตรงนั้นทุ่งราบดำทะมึนดุจเส้นสีดำเส้นหนึ่งตัดแบ่งโลกภายนอกกับภายในออกจากกัน นี่คือทุ่งราบใหญ่เหยอี้ แต่เห็นเส้นสีดำค่อยๆขยายใหญ่ในครรลองสายตาใบหน้ามอมแมมเต็มไปด้วยความอิดโรยของเซี่ยวเหยียนพลันเปลี่ยนเป็นคึกคักแจ่มใส คลี่ยิ้มราวกับได้ปลดวางภาระหนักตามแผนที่ที่ระบุ ทุ่งราบใหญ่เหยอี้แห่งนี้ คือทางเข้าแดนอันธการขอเพียงย่างเข้าพื้นที่แห่งนี้ก็เท่ากับเข้าสู่โลกแห่งความวุ่นวายไร้ระเบียบซึ่งตรงกันข้ามกับภายนอกโดยสิ้นเชิง ในที่สุดก็ถึงแล้ว ขยี้เบ้าตาดำคล้ำเป็นวงใหญ่เซี่ยวเหยียนค่อยๆร่อนลงพื้นแม้แดนอันธการอยู่ตรงหน้าแต่เขากลับไม่คิดที่จะเข้าไปในทันที ในเมื่อกระทั่งเย่าเหลายังยั้งยับนักหนาถึงการไร้อารยธรรมของดินแดนแห่งนี้เขาคิดว่าหากการเข้าสู่สถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายในขณะร่างกายอ่อนเพลียเช่นนี้ นับเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาด ฟื้นฟูร่างกายก่อนเถอะแม้10 วันนี้เดินทางตากตำแต่นี่ก็เป็นผลดีต่อเจ้าไม่น้อย ปานยุทธในกายที่เผาผลาญไม่หยุดเช่นนี้ต่างหากถึงจะสามารถทวีความแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงของเย่าเหลาดังขึ้นในใจ เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะบังคับร่างร่อนลงกลางป่าแห่งหนึ่งสำรวจแบบเร่งด่วนรอบหนึ่งหลังมั่นใจว่าไม่มีกลิ่นอายมนุษย์หรือสัตว์ใดๆเขาค่อยเสาะหามุมลับตาแห่งหนึ่งอย่างคลายใจ ทรุดนั่งขัดสมาธิเอาโอสถฟื้นฟูปราณออกมาเม็ดหนึ่งยัดใส่ปากสองมือประสานท่าฝึกยานพร้อมกับหลับตา คอยหลังการเข้าสู่สภาวะเข้ายานของเซี่ยวเหยียนขึ้นพลังงานอ่อนๆเริ่มแทรกซึมออกจากในกายเขา พลังดูดขุม หนึ่งสูบเอาพลังงานในห้วงอากาศโดยรอบเข้าสู่ภายในหลังภายการหล่อหลอมจึงกอกเทใส่ผลึกยุทธที่ม่วนมนเล็กน้อยเพราะการเผาปาน การฝึกอันสงบ ดำเนินอยู่ราวครึ่งบ่ายคลื่นพลังอ่อนๆรอบกายเซี่ยวเหยียนค่อยๆเริ่มเบาบางกระทั่งจางหายไม่มีเหลือ หนังตาที่ปิดสนิทสั่นไหวเบาๆเซี่ยวเหยียนลืมตาขึ้นช้าๆในลูกตาดำจัดเปลวเพลิงสีเขียววาบขึ้นและดับไปอาปากพ่นปราณพิษออกมาหนึ่งคำปราณพิษสีดำหมุนวนช้าๆใบไม้กระทบถูกมันพลันถูกกัดกร่อนเป็นความว่างเปล่าในพริบตา หลังพ่นไอสีดำแปลกๆออกมาความอ่อนล้าบนใบหน้าอันตรธานสิ้นแทนที่ด้วยการ ประกายนุ่มนวลเดียด ดุจดังหยก เซี่ยวเหยียนมุ่นคิ้วมองไอสีดำจางๆที่ลอยขึ้นกลุ่มนั้นหลีตาลงเล็กน้อยพลันก้มมองนิ้วกลางของมือขวาแวบหนึ่ง เพียงเห็นนิ้วที่เคยเรียวยาวขาวผ่องนั้นบัดนี้เป็นดำสนิท แลดูพิสดารยิ่ง นี่พิษลักขจกร นึกว่ามันสลายไปเองแล้วที่แท้ยังแฝงอยู่ตลอด แลเห็นนิ้วดำที่ไม่เคยปรากฏให้เห็นนานแล้วเซี่ยวเหยียนอดยิ้มขื่นไม่ได้ เจ้าสิ่งนี้ถ้าจัดการให้ดีจะเป็นไม้ตายสำหรับต่อกรศัตรูได้กลับกันหากจัดการไม่ดีจะกลายเป็นความยุ่งยากชนิดหนึ่ง พิษชนิดนี้หลังผ่านการกลายพันธุ์จะดื้อด้านต่อยาแก้พิษหลายขนาดพลังทำลายล้างน่ากลัว น้ำเสียงของเย่าเหลาเคร่งเครียดอยู่บ้าง เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะอย่างอับจนปัญญาสลัดนิ้วสองสามทีสีดำนั้นเริ่มจางลงไม่อีกอึดใจก็หายเกลี้ยง คล้ายหลบเข้ามุมใดมุมหนึ่งที่เซี่ยวเหยียนสังเกตไม่เห็น ถ้าไม่ใช่เพราะยาใต้ต้นน้ำรายเจ็ดมิติคืนวิญญาณมาช่วยอาจารย์ข้าคงไม่ถอนพิษตาแก่นั่นแน่คำสัญญาของเขาเหมือนผายลมไม่มีผิดเฮ้อที่แท้ ก็ตาแก่เจ้าเล่ห์คนนึง เซี่ยวเหยียนลุกขึ้นยืนพันแขนหัวเราะกล่าวนึกถึงตอนนั้นหลังขจัดพิษให้หน้าหลานเจี้ยนจนหมดตาแก่นั่นทำท่าซาบซึ้งเสียเต็มประดาแต่ต่อมาเล่า เห็นอยู่ทนโทษว่าตนถูกสำนักม่านเมคาไล่ล่ากับเงียบกริบปราศจากความเคลื่อนไหว ไม่พูดถึงตาแก่นั่นให้เสียอารมณ์ดีกว่าอาจารย์ตอนนี้พวกเราจะเข้าแดนอนันตการเลยหรือเปล่า เซี่ยวเหยียนสะบัดศีรษะยืนเหนือยอดเขาทอดตามองดูทุ่งราบสีดำที่ห่างไกลพางทาง เย่าเหลาพยักหน้าก่อนเตือนว่าขณะอยู่ในแดนอันธการพยายามอย่าใช้ปีกเมฆม่วงทักษะยุทธเหินเวหาเป็นของหายากอาจถูกคู่แกร่งกล้าบางคนฆ่าชิงทรัพย์เอาได้ หา เซี่ยวเหยียนอุทานตกใจคู่ใหญ่ค่อยยิ้มเจื่อนกล่าวว่าดูท่าดินแดนบัดซบนั่นคงวุ่นวายจนไร้ขอบเขตจริงๆอย่างน้อยในจักรวรรดิเจียนมาผู้แกร่งกล้าก็ยังมีศักดิ์ศรีอยู่บ้างเรื่องจำพวกลงมือปล้นฆ่ากับพบเห็นน้อยมากแต่ที่นี่กลับเห็นเป็นเรื่องปกติไม่ต่างจากกินข้าว ฮ่าฮ่า ไม่อย่างนั้นแดนอันธการจะได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่ไร้อารยธรรมที่สุดบนมหาพิภพหรือเย่าเหลาหัวเราะเอาละไปกันเถอะ แม้ในนี้จะอันตรายร้อยแปดแต่ของดีก็เกลื่อนกลาดละลานตาเช่นกัน เจ้ามิใช่จะแสวงหาวัตถุดิบสำหรับปรุงโอสถม่วงกู้วิญญาณให้ไหโปตงหรอกหรือ ที่นี่รับรองมีครบ เช่นนั้นก็ดี รับฟังวาจาเซี่ยวเหยียนอดดีใจไม่ได้สำหรับน้ำใจที่ไหโปตงหยิบยื่นให้ในขณะอยู่ในจักรวรรดิเจียนมา เขาจารึกในใจเสมอโอสถม่วงกู้วิญญาณที่ติดค้างอีกฝ่ายอยู่จึงเป็นปมในใจที่เซี่ยวเหยียนตลอดมาตอนนี้สามารถรวบรวมวัตถุดิบได้เขาคงสบายใจขึ้นมาก จัดเก็บข้าวของทั้งหมดเรียบร้อยไม้บรรทัดเหล็กดำสะพายหลัง เซี่ยวเหยียนหมุนต้นคอสองสามทีฝ่าเท้าพันถีบพื้นคอยหลังหนึ่งเสียงปะทุร่างแปรสภาพเป็นเงาดำสายหนึ่งโผล่พุ่งไปทุ่งราบใหญ่สีดำทะมึนนั้น เฮ้อเฮ้อแดนอันธการข้าขอดูทีเจ้าจะไร้อารยธรรมปานใด ทุ่งราบใหญ่ไร้ขอบทอดตาแลไปมีเพียงสีดำล้วน ขับเน้นแผ่นฟ้าอันมืดมนนั้นบรรยากาศอึดอัดและชวนให้งุนง่านชนิดหนึ่งอบอวนบนทุ่งราบเพราะสถานที่วิปริตผิดวิสัยมีหน้าจึงเกิดความวุ่นวายและระเบียบเช่นนี้ บนทุ่งราบเงียบสงัดเงาดำสายหนึ่งพันบึ่งมาแต่ไกลด้วยระดับความเร็วสุดขีดวูบผ่านในพริบตาเพียงแต่ทุกครั้งที่ย่ำเท้าล้วนจะชักนำเสียงปะทุดุจฟ้าคำรามเสียงปะทุปรากฏเป็นรูปวงกระเพื่อมแผ่กระจายเหนือทุ่งราบสุดท้ายค่อยๆหายไกลออกไป ระหว่างห่อตะบึงด้วยความเร็วสูงเงาคนพันเงยศีรษะนิดหนึ่งเผยเห็นใบหน้าอ่อนเยาว์หล่อใสใบหนึ่งไม่ใช่ใครอื่นก็คือเซี่ยวเหยียนนั่นเอง ยามนี้เขากำลังนิ้วมองดูทุ่งราบอันเวิ้งว้างวังเวงอันนั้นพึมพำว่าดินแดนอุบาทอันใดน่าอึดอัดจริงๆ แต่จะไหนเข้ามาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นเงาคนสักราย เดินต่อเถอะข้าว่าไหโปตงไม่เคยมาที่นี่ฉะนั้นแผนที่ที่เขาให้มา มันคงไม่แม่นยำเท่าไหร่ ตอนนี้ ได้ให้เราเข้าอำเภอเล็กๆบนทุ่งราบก่อนจากนั้นค่อยหาซื้อแผนที่ของแถบนี้อีกที เย่าเหลากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยแน่ใจเขาไม่คุ้นกับที่นี่เช่นกันแค่เคยได้ยินมาบ้างเท่านั้น พยักหน้ารับคำเซี่ยวเหยียนจึงก้มหน้าก้มตาตะบึงต่อไป จริงด้วยเจ้าหนุ่มขอเตือนอีกรอบในแดนอันธการนี้ อย่ามีเมตตาเกินไป เจ้าสิ่งนี้เมื่ออยู่ที่นี่แล้วล้วนเป็นของไร้ค่าที่ถูกโยนลงบ่อระบายน้ำทั้งสิ้นไม่มีประโยชน์อันใดต่อเจ้า กลับจะฉุดเจ้าลงบ่อโคลน เย่าเหลาจู่ๆตะโกนเตือนขึ้นมา เชือดไก่คงลิ้น เชือดไก่คมลิง คือวิธีการที่สัมฤทธิ์ผลที่สุดของที่นี่ เซี่ยวเหยียนยิ้มกล่าว อาจารย์ ข้าไม่ใช่คนดิบดีอันใดและไม่ใช่นักบุญผู้เปี่ยมเมตตาธรรมด้วย วีรกรรมยิ่งใหญ่จำพวกกอบกู้โลกล่ายังเวียนไม่ถึงรอบที่ข้าต้องไปทำข้าก็แค่อยากให้ตัวเองเข้มแข็ง ปกป้องคนที่ข้าควรปกป้องเรื่องอื่นๆข้าไม่มีอารมณ์และไม่มีคุณสมบัติไปยุ่งเกี่ยว นี่คือสภาวะจิตใจที่ดีที่สุดเมื่อใช้ในชีวิตแดนอันธการ รับฟังวาจาเย่าเหลาหัวเราะอย่างโล่งใจ เขาหวังว่า ลูกศิษย์ตนจะไม่ใช่นักบุญผู้มีจิตเมตตาผู้นั้นเพราะเขาทราบดีบุคคลจำพวกนี้อยู่ที่นี่อายุไม่ยืนแน่ พ่นลมหายใจเบาๆเซี่ยวเหยียนก้มหน้าก้มตาตะบึงอีกครั้งราวครึ่งชั่วโมงต่อมาในคันลองสายตาปรากฏจุดดำเล็กๆขึ้นในที่สุด และค่อยๆขยายใหญ่เมื่อเข้าใกล้ไปทุกที กระโจมสีขาวเป็นหย่อมๆปรากฏแก่เส้นสายตาของเซี่ยวเหยียน ที่แท้เป็นชุมชนขนาดย่อมแห่งหนึ่ง และเห็นกระโจมที่มีเสียงคนแว่วมาเซี่ยวเหยียนค่อยคลายใจปลายเท้าสะกิดพื้นร่างประหนึ่งเงาดำพุ่งโฉบไปทางชุมชนนั้นดุจสายฟ้าแลบ 2-3 นาทีให้หลังเซี่ยวเหยียนชะลอฝีมือ ชะลอฝีเท้าเมื่อใกล้ถึงชุมชนแห่งนั้นก็ก้าวเนิบๆไปที่ประตูเข้าของชุมชน สายตาเซี่ยวเหยียนมองกวาดมองรอบทิศทางพบว่าความจริงแล้วชุมชนนี้กลับไม่เล็กกระโจมใหญ่น้อยที่เรียงรายลดหลั่นเป็นแนวนอนอย่างน้อยต้องมีเกือบ100หลัง และจากเสียงเซ็งแซ่ตลอดเวลาแสดงว่าที่นี่มีผู้คนคลาคล่ำ เมื่อเดินไปถึงปากประตู เซี่ยวเหยียนหน้าเปลี่ยนสีฉับพลันเร่งถอยก้าวหนึ่งธนูดอกหนึ่งแหวกอากาศมาปักลงตรงผืนหญ้าเบื้องหน้าเขาพินิจจากก้านธนูที่สั่นไหวไม่หยุดสามารถมองออกว่าผู้ยิงธนูดอกนี้หมันไม้เอาชีวิตเขาอย่างแน่นอน หลังเซี่ยวเหยียนหลบดอกธนูลูกนั้นได้ปรากฏเสียงอุทานแผ่วเบาๆว่า ผู้ต่ำต้อยเพียงผ่านเข้ามา แวะเติมเสบียงเท่านั้นผู้สูงส่งทำเช่นนี้หมายความว่าอะไร เซี่ยวเหยียนปลายมองรั้วกำแพงด้านนั้นอย่างเย็นชาขณะตวาดถาม เชอะ หรือเจ้าเป็นเด็กใหม่ที่เคยเข้าแดนอันธการ ถึงไม่รู้จักกระทั่งธรรมเนียมจ่ายค่าผ่านทางก่อนเข้าชุมชน เงาคนสายหนึ่งกระโดดข้ามรั้วได้ยินคำถามนี้ของเซี่ยวเหยียนเขาชะงักกึกตามด้วยคล้ายแจ่มแจ้งบางอย่างเลิกคิ้วสูงในดวงตากับฉายแววพิลึก เซี่ยวเหยียนมุ่นคิ้วค่าผ่านทางนั่นเหรอ500 เหรียญทองเร็วหน่อยอย่ามัวลำไรเสียเวลาบิดาเจ้า อย่าบอกนะว่าแม้แต่ค่าผ่านทางก็ไม่มีจ่ายนะ แลเห็นเซี่ยวเหยียนยึกยักแววตาของบุรุษผู้นั้นยิ่งเป็นประกายน้ำเสียงกลับอ่อนลงเล็กน้อยขณะ เอ่ยเร่ง ธรรมเนียมพิลึกพิลั่นพึมพำในใจเซี่ยวเหยียนพลิกฝ่ามือวูบหนึ่งเหรียญทองถุงหนึ่งปรากฏบนอุ้งมือจากนั้นโยนออกไปอีกฝ่ายรับไว้ทันควัน หลังนับอย่างถี่ถ้วนรอบหนึ่งจึงโบกมือตะโกนว่าเปิดประตู ได้ยินเสียงนี้ประตูไม้ผุพังบานนั้นพลันเปิดออกเสียงดังแกรกกราก เผยเห็นถนนหนทางและคลื่นมนุษย์ขวักไขว่ด้านใน เข้ามาเลยเจ้าเด็กหนุ่ม บุรุษผอมกระหล่องคนนั้นยิ้มกริ่มพลางกล่าว เซี่ยวเหยียนมุ่นคิ้วนิดหนึ่งจริงดังที่เย่าเหลาบอกแดนอันธการแห่งนี้ไม่มีคนปกติ เขากุมด้ามไม้บรรทัดบงบ่าเพิ่มความตื่นตัวก้าวเนิบๆผ่านประตูใหญ่เข้าไป เข้าสู่ชุมชนถนนที่ประกอบขึ้นจากการเรียงรายของกระโจมปรากฏในละคร ในคันลองสายตานั้นนอกกระโจมยังมีแผงลอยสารพัดรูปแบบบนแผงจัดวางสิ่งของแปลกประหลาดยามนี้บนถนนมีคนถืออาวุธเดินยักย้ายไปมาคับคั่ง หาร้านขายแผนที่ก่อนแล้วกัน เซี่ยวเหยียนพึมพำในใจขณะจะเดินเข้าถนนเงาคนวูบผ่านเบื้องหน้าตามด้วยบุรุษสามคนกวาดแกว่งดาบใหญ่สะอึกเข้ามาขวางทางด้วยสีหน้าดุดัน เฮ้อเจ้าเด็กใหม่วันนี้ข้าจะสอนธรรมเนียมข้อหนึ่งของแดนอันธการให้เจ้า นั่นก็คืออย่าให้คนอื่นมองออกว่าเจ้าเป็นเด็กใหม่ที่มาที่นี่เป็นครั้งแรก เสียงหัวเราะระคายหูเหมือนเสียงแตรดังขึ้นเบื้องหลังเซี่ยวเหยียนพอเหลียวมองบุรุษผอมแห้งที่ยิงธนูเมื่อคู่กำลังถือเกาทันและหัวธนูบนสายเล็งมาที่เซี่ยวเหยียนแต่ไกล เอาของบนตัวเจ้าออกมาให้หมดเงินอาวุธและทุกอย่างที่เจ้ามี ถ้าข้าอารมณ์ดีอาจจะเหลือแขนให้เจ้าข้างนึง บุรุษผอมแห้งเสยะยิ้มกล่าว แดนอันธการสมชื่อแต่เสียดายตั๊กแตนฝูงหนึ่งต่อให้กระโดดสูงปานใดอย่างไรก็เป็นแค่ตั๊กแตน เซี่ยวเหยียนกวาดตามองถนนเบื้องหน้ายามกลุ่มนี้ กลุ่มคนบนถนนเริ่มสังเกตเห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีใครสักคนกล้ายื่นมือมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้เซี่ยวเหยียนแต่ละคนยืนกอดอกสีหน้าขับขันคล้ายจะดูละครฉากหนึ่ง เจ้าหนุ่มเจอเข้ากับตัวเองเช่นนี้คราวนี้เข้าใจแล้วก็มัง เจ้าหมอนั่นพูดถูกในแดนอันธการห้ามให้ใครก็ตามมองออกว่าถึงว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่นี่ ที่นี่ไม่มีคนดีดังนั้นอย่าหวังว่าคนมุงพวกนี้จะออกมาช่วยพวกมันไม่เข้ามาซ้ำเจ้าหลายดาบก็นับว่าไม่เลว เสียงเย่าเหลาดังขึ้นในใจ เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะนิดหนึ่งฝ่ามือกำดาบไม้บรรทัดแน่น และเห็นกิริยาของเซี่ยวเหยียนสามคนที่ถือดาบตรงหน้าเขาพันปั้นหน้าเหี้ยมไม่กล่าววาจาพร่ำเพรื่อเงื้อดาบมือฟันก้านคอเซี่ยวเหยียนลงไปอย่างไม่ปราณี พัวพัวพัว คมดาบไม่ทันบรรลุเป้าหมายเงาดำสายหนึ่งวูบผ่านสีหน้าเหี้ยมหาญของทั้งสามคนเปลี่ยนเป็นขาวซีดในพริบตา ร่างเหมือนถูกข่วนด้วยค้อนยักษ์ลอยละลิ้วไปดันกระโจมด้านหลังเลือดสดสาดย้อมผ้ากระโจนจนขาวฉูดฉาดบาดตา บัดซบ ชั่ววูบประกายไฟ พรรคพวกสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัสในดวงตาบุรุษผอมแห้งคนนั้นฉายแวววาระคนเครียดแค้นขณะเตรียมยิงธนูออก เงาดำสายหนึ่งพันวูบขึ้นด้านหลังพร้อมเสียงกระซิบอันเย็นเยือก ก่อนต่อไปนะก่อนจะลงมือนะควรทางที่ดีควรแยกแยะความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายให้แน่ชัด แต่ข้าว่าเจ้าคงไม่มีครั้งหน้าแล้ว พรวด พึ่งขาดคำไม้บรรทัดยักษ์สีดำฟาดกระหน่ำแผ่นหลังบุรุษนั้นเลือดสดพ่นทะลักออกจากปากในบัดดล สีหน้าเฉยชามองดูคนที่ล้มระทวยผู้นั้น เซี่ยวเหยียนพลิกฝ่ามือเสียบไม้บรรทัดกลับไปที่กลางหลังจากนั้นก้าวเนิบๆเข้าถนนและเมื่อเห็นเขาเข้ามาในกลุ่มคนที่ตอนแรกที่ยังยืนดูด้วยสีหน้าขบขันกลับตะลึงงันเล็กน้อยต่างรีบเก็บงำสีหน้าปล่อยให้เงาคนสามคนนั้นพก พาข่าวเลือดเฉียดผ่านเบื้องหน้าไป รอเมื่อเซี่ยวเหยียนค่อยๆเลี้ยวหายตรงมุมถนนบริเวณนี้ค่อยกลับสู่ความอึกทึกดั้งเดิม ผู้คนยิ้มมองซากศพที่ล้มคว่ำอยู่ตรงหน้าประตูใหญ่แวบหนึ่งในแววตาปราศจากความเวทนาสงสารเพียงแต่อุทานสรรเสริญ เจ้าหนุ่มคนนี้อำมหิตใช้ได้ลงมือรวบลับฉับไวฆ่าคนขึ้นมาไม่มีอาการลังเลเลยสักนิดใจเด็ดจริงๆดูท่าทางเขาน่าจะอยู่ในแดนอันธการได้อย่างสำราญใจ เซี่ยวเหยียนยามนี้ย่อมไม่ทราบวิธีอันเผ็ดร้อนของเขาได้รับการประเมินค่าค่อนข้างสูงดูไปแล้วคำพูดของเย่าเหลาคือสัจธรรมที่แท้จริง หลังเดินดูตามถนนหลายสายที่ไม่ยาวนักเซี่ยวเหยียนกลับต้องผิดหวังเมื่อพบว่าชุมชนเล็กๆแห่งนี้ถึงกับไม่มีแผนที่ขาย เขาส่ายหน้าด้วยความกลุ้มขณะจะหาใครสักคนมาสอบถามเส้นทางคร่าวๆคนอ้วนฉุผู้หนึ่งพันปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาพร้อมรอยยิ้มปรี่ คุณชายท่านนี้ต้องการซื้อแผนที่ใช่หรือไม่ ข้าเห็นท่านเดินถามหาตลอดทางเลย ชายอ้วนฉุยิ้มกล่าว ท่านมีงั้นเหรอ เซี่ยวเหยียนเหล่มองชายแปลกหน้าผู้นี้แวบหนึ่งก่อนย้อนถามเสียงเรียบ ข้าคือพ่อค้าที่เดินทางบนทุ่งราบใหญ่ เหยอี้ ย่อมต้องพกแผนที่ที่ละเอียดที่สุดติดตัวชายอ้วนยิ้มตอบ แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะ เสียงของเซี่ยวเหยียนยังคงราบเรียบไร้คลื่นในดินแดนอันธการนี้หามีมื้อเที่ยงให้กินหรือเปล่าไม่ ฮ่าฮ่า ขอบอกคุณชายตามตรง บนทุ่งราบผืนใหญ่ผืนนี้ ต่อให้ท่านมีแผนที่ก็ใช่จะเสาะหาพบจุดหมายที่แม่นยำได้เพราะทุ่งราบมักปรากฏกำแพงพายุทรายบ่อยครั้ง เวลาเช่นนี้แผนที่ไม่มีประโยชน์มีเพียงคนที่ชำนาญเส้นทางที่สามารถฝ่ากำแพงพายุทรายออกไปแต่ข้าคิดว่าคุณชายเพิ่งมาครั้งแรกคงไม่มีประสบการณ์ด้านนี้กระมัง กล่าวถึงตรงนี้ ชายอ้วนส่ายศีรษะไปมายิ้มกล่าว ข้าก็ไม่ขออ้อมค้อมกับท่านคู่ก่อนตอนอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าข้าเห็นท่านฝีมือไม่เลวจึงอยากจ้างท่านมาเป็นผู้คุ้มกันในขบวนของข้าหากจุดหมายของท่านคือต้องการผ่านทุ่งราบใหญ่เหยอี้ผืนนี้ เข้าสู่ดินแดนอันธการสามารถเดินทางพร้อมกับข้าได้ แต่ว่าค่าตอบแทนในการพาท่านออกจากทุ่งราบใหญ่ก็คือท่านต้องออกแรงเล็กน้อยหากขบวนเดินทางของข้าประสบความยุ่งยากว่าอย่างไรล่ะ รับฟังวาจาเซี่ยวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยพลางเอ่ยถามในใจอาจารย์ เป็นเช่นที่เขาพูดจริงเหรอ ทุ่งราบใหญ่เหวยอี้ขึ้นชื่อเรื่องกำแพงพายุทรายจริง คนที่อ่อนประสบการณ์อาจหลงทางได้ฟังว่าปีนั้นมีเจ้าหนุ่มดวงกุดคนหนึ่งเดินทางท่ามกลางพายุทรายวกไปวนมาครึ่งหนึ่งของทุ่งราบ สุดท้ายเหนื่อยตายทั้งเป็น เย่าเหลานิ่ง คิดในใจและกล่าวต่อ ถ้าจะถัดผ่านทุ่งราบใหญ่หวยอี้การเดินทางขบวนพ่อค้าเป็นการลดความยุ่งยากได้จริง เฮ้อจุดหมายของพวกเราคือเมืองเหยหยินในดินแดนอันธการที่นั่นจะจัดงานประมูลครั้งใหญ่ที่1 ปีมีครั้งในวันมะรืนนี้ดังนั้นข้าต้องเสริมกำลังคุ้มกันเพื่อเร่งเดินทางไปให้ทันไม่เช่นนั้นข้าก็คงไม่ว่าจ้างคนแปลกหน้า ชายอ้วนยิ้มอธิบายจุดประสงค์ของตัวเอง งานประมูลครั้งใหญ่งั้นเหรอ ได้ยินคำนี้ เซี่ยวเหยียนสะดุดใจวูบสิ่งที่ดึงดูดผู้คนที่สุดในดินแดนอันธการก็คือสิ่งวิเศษพิสดารที่ชวนสะท้านสะเทือนเหล่านั้นงานประมูลแต่ละครั้งจึงเรียกความสนใจจากผู้คนนับไม่ถ้วน ใคร่ครวญได้ครู่หนึ่ง เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะโดยไม่ลังเลอีก ยินดีที่ได้รู้จักข้าชื่อตัวมาเห็นเซี่ยวเหยียนพยักหน้าชายอ้วนค่อยโล่งใจยิ้มปรีพางยื่นมือให้เซี่ยวเหยียน เย่าเหยียน จับมือกับอีกฝ่ายหลวมๆเซี่ยวเหยียนบอกเสียงเรียบ ก็คือหมายความว่า เซี่ยวเหยียนน่ะบอกว่ามันชื่อเย่าเหยียนนะครับตอนนี้ก็เป็นอันจบบทที่9นะครับก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้แผนที่นะครับก็จะต้อง ไปอีกเมืองนึงนะก็ได้ เรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรกองคาราวานใช่ไหมกองคาราวานจะเป็นคนนำทางเราไป ก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ